ให้มันลิงก์กัน
แล้วก็ดึงออกมา
จากใช่จากขอบแล้ว
ครับ
มันเหมือนเราเล่นไอ้นี่เลยอ่ะที่เป่าลูกโป่งอะแล้วแบบดึงแรง
ก็วนวนวน ใช่ใช่
ครับ
ตึงผิวอ่ะใช่
วันนี้น้องพีชกับ
ใช่ครับเหมือนกัน
ไหมคะ
คุณเอมาเล่น enamel นะครับลงสีลงยา
กำลังออกแบบอยู่ว่าเอา
สนุก
อันนี้เป็นลงยาแบบไหนน้องพีช
แบบเย็น
ของยากเลยเล่นของ
ยา
ค่ะลงยา
ยากทั้งสองอัน
เย็นค่
เย็น
เลยเนี่ย
ะ
ค่ะ
เอโก้ก็ตามมาถ่ายด้วยดูดิ
ลูกลูกศิษย์เอโก้ต้องเลือกของยากไว้ก่อน
สีเข้ม
ครับ
ของง่ายๆ
สีเข้ม
นี่เห็นไหม
เราไม่ทำนะคะ
ลงในรูเลยนะครับ เนี่ย
โอ้ยพอโดนแล้วมันก็หาย
ไงคุณเอ๋ยัง
เอาแล้ว
อ่าดูงานของคุณเอ๋บ้างนะครับ
อ๋อมีมีค่ะ
คนไม่เป็นก็ยาก
สบายสบาย